ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการพิษ talk นะครับอยู่กับผม pz แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงตัวของ Ranger กันนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เผื่อคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไม Ranger มึงหน้าตาเปลี่ยนไปวะอ๋ออันนี้ตัวผมยืมเพื่อนมานะครับเหมือนยืมนาฬิกาโอเควันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันในส่วนของ อ่าหลายประเด็นอยู่นะครับแล้วก็เป็นประเด็นร้อนนะครับของผมเองนะของผมเป็นประเด็นร้อนของผมเองนะครับที่ อ่ามัน spark ในใจขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็นความเจ็บใจซะเหลือเกินโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดค่อยๆพูดไปทีละเรื่องกันนั่นเองครับ ประเด็นใหญ่ของเราในวันนี้ครับก็คือเป็นประเด็นที่มีมานานแล้วแหละก็คือเรื่องของ การโดน nerf patch นะครับของ Ranger ไปนั่นเอง ซึ่งการโดน nerf patch ของ Ranger เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโหดร้ายมากๆครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า มัน nerf ไปในตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เฮ้ย nerf แล้วมันยังไงวะพี่เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในอ่าในคลิปนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ skill ที่โดน nerf นะครับใน Ranger Patch เนี่ยโดน nerf ไปอ่าก็หลาย skill อยู่นะครับ skill แรกครับก็คือในส่วนของอ่าชิคคลิกขวานั่นเองครับที่มีการเพิ่ม cooldown เข้ามานะครับจากเติจากเดิมนะที่แบบมันไม่มี cooldown ครับคือสามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เป็น super armor นะครับตอนที่เราแบบเนี่ยตอนตอนตอนที่เรากดชาร์จอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ามันก็จะเป็น super armor เว้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะ damage เนี่ยเบามากเบาหวิวเลยครับกับคนนี้คือแบบเบาวิวเลยคือตัวเลขคูณอ่ะอาจจะดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าเบานะครับทีนี้ไอการ nerf ครั้งเนี้ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับกับ skill นี้ ส่วน skill ต่อมาครับที่โดน nerf ก็คือในส่วนของอ่าระดับสูงพายุสังหารนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอ่าคิวเขียวนั่นเองอ่ะซึ่ง skill นี้แหละโดน nerf ไปนี่ผมบอกได้เลยว่า หนักหน่วงครับหนักหน่วงมากๆโคตรของโคตรที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียวครับคือแบบหนักหน่วงสัสๆเลยดีกว่านะครับในส่วนของระดับสูงพายุสังหารครับทีนี้มาพูดกันมันโดน nerf หนักหน่วงยังไงครับ อย่างแรกครับคืออาจะสังเกตได้ว่าฮิตนะครับหรือว่าความเสียหายจากการโจมตีเนี่ยจะหายไปสองฮิตนะครับคือจากเดิมจะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณห้านะครับตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณสาม โอเคอันนี้รับได้ครับไม่เป็นไรถือว่าอันเก่าเนี่ยมันมันมันแรงเกินไปจริงๆครับคือ คือแบบสอง สาม ห้าผมแม่งยิงเสาแบบระเบิดกระจุยกระจายหมดเลยอันนั้นยอมรับครับคือแม่งแรงเกินไปแต่อันที่ผมยอมรับไม่ได้เว้ยก็คือในส่วนของดาว Attack นั่นเอง อ่าในส่วนของดาว Attack ของระดับสูงพายุสังหารเนี่ยเป็นอะไรที่ โคตรพ่อโคตรแม่สำคัญเลยดีกว่านะครับโคตรของโคตรของโคตรสำคัญในโคตรอีกทีหนึ่งคือแบบสำคัญเหี้ยๆเลยง่ายๆนะครับ ซึ่ง skill เนี้ยมันจะเป็น damage หลักเว้ยในการฟาร์มทั้งหมดของ Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็น high tier low tier อะไรต่างๆเนี่ยคือ skill เนี้ยจะเป็น damage หลักเลยนะครับทีนี้ถามว่าการ nerf ไอ้ดาว Attack ไปเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับก็คือในส่วนของการฟาร์ม high tier นะครับดาว Attack เนี่ยถ้าคุณเป็น อ่าคนที่ฟาร์มเนี่ยคุณจะรู้ดีครับว่ามันสำคัญมากๆ คือแบบโคตรสำคัญเลย เพราะว่าการที่ monster ล้มนะครับแล้วเราแบบมี down attack เนี่ยมันจะทำให้เราเก็บ monster เนี่ยได้เร็วมากๆเลยนะครับมันจะเป็นอาชีพไหนก็ตาม ทีนี้พอมาเป็น Ranger เนี่ย skill เนี่ยโดน nerf ออกไปเนี่ยก็เท่ากับว่า มันก็ไม่มี down attack นะครับทำให้มันเคลียร์มอนช้า เอ้าทีนี้ถามว่าเฮ้ยพี่ skill อื่นใช้ไม่ได้เหรอวะ ก็คือ skill อื่นอ่ะมันโคตรไม่แรงเลยเว้ย <laughs> คือมันแรงไม่เท่ากับ skill เนี้ยอ่ะพูดง่ายๆคือมันแรงไม่เท่า skill นี้นะครับ คือเมื่อก่อนอ่ะ เวลาผมฟาร์มมาพวกแบบดวงดาวใช่ไหมผมก็จะแบบแค่ยิงปุ๊บแล้วก็คิวเขียวใส่ไงปุ๊บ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 ปุ้งปุ้ง shotgun สองสามทีแล้วก็โปรยฝนใส่ใช่ไหมปึ้ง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 เนี่ยมันก็จะตายนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ คิวเขียวเนี่ย เบากว่า shotgun ครับผมพูดตรงๆเลยคิวเขียวเนี่ยเบากว่า shotgun ผม shotgun ทีนึงแรงกว่าคิวเขียวอีก อันนี้คือผม test มาแล้วนะ คือแรงกว่าจริงๆเว้ย อันนี้คือแบบกับคนด้วยนะ กับคนนี่คือ shotgun แรงกว่าแบบแรงกว่าสัสๆโคตรพ่อโคตรแม่แรง แต่ว่ากับมอนเนี่ยไอ้นี่ไอเนี้ยไอ้นี่ยังไอ้นี่ไอ้นี่ยังดูแรงกว่าอยู่นะครับ แต่ว่ากับคนใน shotgun แรงกว่ามากๆ ทีนี้การฟาร์ม high tier มันก็เลยแบบลำบากมากเลยเว้ย ตั้งแต่โดน nerf ไปไอเนี้ย ทีนี้นอกจาก skill นี้แล้วเนี่ย มันก็โดน nerf อีกหนึ่ง skill ก็คือในส่วนของอ่าปักษาและลมนั่นเอง ปักษาและลมเนี่ยอัน skill ธรรมดาไม่ได้โดน nerf นะครับ เหมือนกันกับคิวนั่นเอง ซึ่งมันจะไป nerf เป็นอ่า skill แข็งแกร่งระดับสูงปักษาและลมนะครับ ซึ่งก็จะ ลดฮิตลงนั่นเองครับ จากอ่าห้าฮิตนะครับเหลือแค่สี่ฮิต ซึ่ง อันเนี้ยก็ไม่รุนแรงมากครับ แต่ที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยของมันเนี่ยก็คือในส่วนของ skill ที่โดนลดนะครับ damage ลงจากใน cooldown นั่นเอง คือจากเดิมอะ เวลาที่มันติด cooldown อะ damage มันจะลดไม่ค่อยเยอะเว้ย คือแบบเออมันก็ยังแบบพอ พอแบบเออมันก็ดูยิงเข้าอะแต่ว่าพอมันมาเป็น patch ที่หลังจาก nerf อะ แม่งยิงไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าแบบ ไม่เข้าเลยอะคือแบบยิงธรรมดาแรงกว่า คือแบบผมคลิกซ้ายเงี้ย คลิกซ้ายแรงกว่าโปรยฝนตอนติด cooldown อะคุณคิดดูแล้วกันนะครับ คือมันเป็นแบบนี้เลย ซึ่งณจุดนี้ถามว่ามัน ขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะโปรยฝนแต่คือที่หนักจริงๆอ่ะคือ skill นี้ skill นี้โคตรหนักเลยนะครับโคตรพ่อโคตรแม่หนัก หนักสัสๆหนักขี้เหี้ยเลยนะครับ ทีนี้ ไอ Ranger เนี่ยมันก็มีแบบหลายคนเว้ยที่เลิกเล่นไปเยอะมากหลังจากที่อ่า nerf patch มานะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปว่ามัน มันโดน nerf เยอะคือแบบมัน จะว่าไงดีคือแบบมันน่าหมั่นไส้อะคือแบบมึงมา nerf อะไรของมึงเนี่ย <laughs> คือจากตอนที่อ่า patch เก่าเนี่ยหรือว่า Ranger Awakening เนี่ยคือ patch นั้นอ่ะเขาก็โดนด่าเยอะนะว่าเฮ้ยอาชีพบ้าอะไรเนี่ยทำไมมันกระจอกงอกง่อยจังเลย คือแบบมีแต่คนด่า Ranger คือแบบอาชีพบ้าอะไรโดนคนด่าทุกคนคนทุกคนที่เล่นอาชีพ Ranger นะแม่งด่า Ranger ทีนี้พอสืบทอดมามันก็แบบดูเหมือนว่ามันจะเก่งขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคือแบบดูเหมือนสมเป็น Ranger อ่ะคือมันจะ โอ พี มากเลยช่วงแรกๆอ่ะแต่คืออันนั้นอ่ะมันก็ตามสไตล์นะแต่ว่าทีเนี้ยพอมัน nerf อ่ะเออเข้าใจได้เว้ยว่ามันต้อง nerf เพราะมัน โอ พี เกินไป แต่ว่าทีเนี้ยแม่ง nerf เยอะสัตว์เลย ไม่เหลืออะไรเลยตอนเนี้ยนะครับ โอเค ทีนี้พอมาเทียบกับอาชีพอื่นเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยพี่มึงพูดแต่ Ranger อ่ะมันมันอาชีพอื่นแล้วเขาเป็นยังไงอ่ะ อาชีพอื่นนะครับผมบอกตามตรงง่ายๆเลยแม่งดีกว่า Ranger ถามว่าดีกว่ายังไงนะครับอาชีพอื่นนะครับในการฟาร์มหรือว่าการ พี วี อี เนี่ยแน่นอนครับเขามีดูดเลือดกันเว้ยถึงไม่มีดูดเลือดก็มีฮิวเลือด แต่ Ranger เป็นอาชีพเดียวนะครับที่ไม่มีดูดเลือดเลย คลาสแรกนะครับไม่มีดูดเลือดสืบทอดก็ไม่มีดูดเลือดพอมาเป็นคลาส Awakening มีดูดเลือดนะเว้ยแต่ดูด แค่อ่าร้อยหนึ่งหรือสองร้อยนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วอัพอัพนี่คืออัพเต็มนะเว้ยในกรณีที่อัพเต็มคือดูดแค่นิดเดียว ดูดแบบนิดนึงอ่ะ นั่นแหละแล้วก็ตัวบางมากๆบล็อกหน้าเนี่ยมีแค่สองอันนะครับซึ่งเป็นบล็อกหน้าที่ cooldown นานโคตรๆไปคือแบบอ่านี่คือหน้า C ใช่ไหมอันที่สองก็คือ E ครับ E เนี่ยถ้าอัพเต็มมันก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย อ่ะมันก็จะอยู่ที่แปดวินาทีนะครับซึ่งก็ cooldown นานสัสๆแถมตอนที่เราตั้งบล็อกหน้าเนี่ยเราก็จะอยู่เฉยๆเว้ย คือเทียบกับอาชีพอื่นอย่างเช่นอ่า Archer เงี้ยอ่ะ Archer คือมันกระโดดถอยหลังแล้วมันมีอ่ามันมีบล็อกหน้าด้วยนะครับคือแบบบล็อกหน้าบล็อกหน้าตอนถอยหลังอ่ะคือมึงบล็อกหน้าแล้วมึงขยับด้วยเลยคือแบบพ่อมึง พ่อมึงเลย ความสมดุลอยู่ที่ไหนครับ พี เอ <laughs> ความสมดุลอยู่ที่ไหน คือแบบอยากจะ nerf อะไรก็ nerf อยากจะ buff อะไรมึงก็ buff อยากจะให้อะไร โอ พี มึงก็ โอ พี อาชีพที่แบบควรจะ buff มึงก็ไม่ buff อาชีพที่มึงควรจะ nerf มึงก็ไม่ nerf มันมา nerf อาชีพที่แบบมันไม่ควรจะ nerf อะอย่างเช่น Ranger เงี้ย Ranger ถูกพูดถึงกันไปแบบมากมายเลยนะตั้งแต่ patch ที่โดน nerf นะครับทั้งในเซิร์ฟนอกเซิร์ฟต่างประเทศเองเนี่ยก็ถูกว่าเฮ้ย Ranger มันเป็นแบบ มันมันเป็น dead class เรียบร้อยแล้วนะครับคือมันมันไม่มีคนเล่นแล้ว <laughs> ไม่มีคนเล่นแล้วจริงๆคือแบบยกเว้นพวกที่มันมันมันใจรักจริงๆเอออันนั้นอันนั้นมันก็จะเล่นอยู่นะครับ ซึ่งมันก็น้อยอะน้อยนะครับเพราะว่าในที่ผมบอกไปว่าข้อดีอ่ะมันไม่เท่าอาชีพอื่นเว้ยอาชีพอื่นคือแบบเขาเขาเก่งกว่าเยอะเลยอ่ะ อ่ะโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการ war กันต่อนะครับหลังจากที่ร่ายยาวไปนะ การ war นะครับหลังจาก patch ที่โดน nerf เนี่ย ก็เหมือนกับการ พี วี อี อ่ะคือมันโดนเยอะมากเว้ยจากการที่แบบมันถูกเอาอ่าคิวเขียวออกไปใช่ไหมคือ skill นี้นะครับแบบปุ๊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 บอ่าแบบนี้นะครับซึ่งไอการ war เนี่ยปกติเนี่ยมันจะใช้คิวเขียวเยอะนะครับแต่ว่าที่ใช้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือในส่วนของ skill โปรยฝนนะครับปักษาและลมนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยจากการที่โดน nerf damage ไปนะครับทำให้แบบว่าตอนติด cooldown เนี่ยแม่งเบาแบบเบาสัสๆเบาเหี้ยๆเบาแบบโคตรพ่อโคตรแม่เบาเลยนะครับทำให้แบบการโปรยฝนในการ spam damage เนี่ยใช้ไม่ได้อีกต่อไปซึ่งอันจุดนี้เนี่ยมัน ผมถือว่า balance นะสำหรับการการ war นะครับแต่ว่ามันมันรวมถึง พี วี อี ด้วยไงมันเลยไม่ balance ครับเพราะว่า คือกูจะเอา damage จากไหนอะไอ้สัสใช่ไหมคือแบบมันตอนติด cooldown อะคือเราใช้อะไรอะนะครับแล้วก็ skill ของ Ranger เนี่ย มันมีอีกอย่างนึงครับที่เป็นความลับซ่อนอยู่นั่นเองคือ skill ของ Ranger เว้ยเวลาที่เราใช้ซ้ำอ่ะเห็นไหมไอ้ปักษาเล่นลมอ่ะเห็นไหมตอนนี้ cooldown สามวิใช่ไหมผมใช้ซ้ำปุ๊บเห็นไหมมันจะรี cooldown ใหม่เว้ยซึ่ง skill หลักๆเนี่ย มันรี cooldown ใหม่ทั้งหมดเลยเวลาที่เราใช้อ่ะถ้าเป็นอาชีพอื่นเว้ยสมมุติว่าผมใช้ skill ซ้ำเนี่ยมันก็จะไม่ติด cooldown ซ้ำเว้ยคือมันก็จะวน cooldown ไปอันใหม่ให้เราแต่ว่าของ Ranger แม่งวนซ้ำอยู่นั่นแหละคือแบบอ้าวแล้ว cooldown กูเมื่อไหร่จะเสร็จวันนี้คือ damage มันก็มาไม่เต็มสักทีนะครับเหมือน combo E อ่ะที่เขาบอกว่าแรงๆกันใช่ไหม combo E แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมพอผมยิงใหม่เนี่ยมันก็มันก็ cooldown ใหม่เรื่อยๆนะครับ ไอสายลมเปิดทางเห็นไหมมันก็จะ cooldown ใหม่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งณจุดนี้เนี่ย damage มันก็ทำให้แบบมันมันมาไม่เต็มอ่ะ แล้วมันก็ damage หายไปนะครับซึ่งก็หายไปเยอะอยู่นะครับในการ war เนี่ย Ranger ก็เลยมีความนิยมน้อยลงนะครับค่อนข้างมากจากตอนแรกที่โอ้คือแบบใครๆก็เล่น Ranger นะครับกลายเป็นว่าณจุดนี้นะครับคือ spam damage เนี่ยยากมากเพราะว่าอ่าสายลมเปิดทางนะครับคือหรือว่า combo E เนี่ยคือมันต้องอยู่ระยะประมาณนี้นะครับซึ่งระยะประมาณนี้เนี่ยอ่าวิทย์วิสานะครับหรือว่าตัวอื่นเนี่ยเขาเขาเข้ามาได้นะครับคือเขาเข้ามาได้แหละถึงมันจะค่อนข้างไกลก็ก็ตามนะครับแต่ว่าเขาจะเข้ามาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีจุดให้ยืนยิงนะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นครับเวลาที่เรายิงเห็นไหมปุ้งปุ้งเนี่ย คือมันมันจะจะเรียกว่าไงดีมันจะกระเด็นถอยหลังอะนะคือแบบเราไปยืนในที่ที่มันแบบเป็นที่ยิงดีๆไม่ได้คือมันจะกระเด็นถอยหลังเว้ยแล้วมันก็จะเสีย position ไปนั่นเองนะครับซึ่งการ war เนี่ย กระทบเป็นอย่างมากครับกระทบเป็นอย่างมากแต่แล้วจุดนี้ก็ก็พอเข้าใจนะการ war แต่คือที่ไม่เข้าใจที่สุดเลยก็คือการ พี วี อี ครับที่ ชื่อมึง nerf อะไรขนาดนั้นวะ <laughs> คือ nerf damage เข้าใจเว้ยแต่ nerf ดาว attack เอาแล้วฟาร์มไงอะ high tier ฟาร์มไงอะฟาร์มดวงดาวอะเฮ้ย ฟาร์มดวงดาวก็ต้องใช้ shotgun แทนนี่แล้ว shotgun กับมอนแม่งไม่เข้าเลย <laughs> นะครับก็ณจุดนี้คือคลิปนี้คือบ่นบ่นล้วนๆนะครับแล้วก็ <coughs> พูดถึงเรื่องที่มันเป็นกระแสกันมาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย สังเกตได้ครับจากอ่าในส่วนของตลาดนั่นเองมีคนแห่ขายอาวุธ Ranger กันเต็มเลยนะครับคือ อ่าวันนี้เหลือสี่ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยขายกันอ่าสิบหกอันนะครับค้างตลาดอยู่แล้วค้างในราคาต่ำสุดด้วยนะครับเท่ากับว่าแห่กันเลิกเล่นนั่นเอง <laughs> คือจากคลิปที่ผมอ่าไม่ใช่คลิปสิจากการ stream ของผมในวันเมื่อวานก่อนนู้นนานๆแล้วอ่ะคือมันก็เป็นกระแสมาตั้งนานเลยเว้ยว่าเอ้ย Ranger ไม่ไม่น่าเล่นแล้วนะครับซึ่งจุดนี้มันเป็นความจริงครับเป็นเป็นความจริงแล้วก็ถ้าหาก พี อี เห็นคลิปนี้นะครับหรือว่าใครเห็นคลิปนี้ก็ก็นั่นแหละ <laughs> สาวก Ranger ก็คุณคุณก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่า คือผมไม่ผมไม่เห็นด้วยกับการ nerf เท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้คือไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับ ส่วน patch หน้านะครับ patch หน้าใน Global Lab นะครับที่เข้ามาเนี่ยของ Ranger นะครับจะมีการปรับในส่วนของอ่าสกิล Awakening ใหม่นะครับซึ่งก็จะเป็นอ่าสกิลของปลุกพลังนั่นเองครับซึ่งก็คือสกิลนี้กับสกิลนี้นั่นเองครับคือปรับให้มันอ่าแรงขึ้นนะครับแล้วก็การกระจาย damage ต่างๆเนี่ยคือมันจะลดลงนะครับคือ Ranger เป็นอาชีพที่อ่าเวลาเราใช้แบบของคลาส Awakening อ่ะเออมันจะมีการแบบกระจาย damage เว้ยสมมติว่าผมใช้อ่า E ใช่ไหม E shotgun เงี้ย ปุ้งปุ้งมันก็จะเป็นแบบยิงเขาเรียกว่าไงดีคือ damage มันจะหารออกไปเรื่อยๆครับ คือมันก็จะเบาลงนั่นเองแต่ว่าใน patch ใหม่เขาก็แบบเขาปรับใหม่ให้มันแบบมันไม่มีการกระจาย damage นั่นเองครับซึ่งก็ก็ดีขึ้นอยู่สำหรับ Awake นะครับแต่ว่า Awake ของ Ranger เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Awake ที่เล่นยากเหี้ยๆอยู่ดีนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย <laughs> ไม่มีอะไรป้องกันตัวเลยจริงๆคือแบบสกิล dash ก็ dash แบบ แพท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  dash นิดนึงอะ dash เหมือนไม่ dash อะคือเป็น Ranger คือความแบบ character ของ Ranger มันคือความเร็วและแรงใช่ไหมแต่ว่าเล่นคำว่า Awakening ของ Ranger คือมันไม่เร็วและแรงเลยเว้ยคือมันแบบมันแบบ มันแค่แรงอะแต่มันไม่เร็วอะแล้วมันไม่มีอะไรป้องกันตัวเลยนะครับคือมันโดน nerf ทิ้งไปหมดแล้วนั่นเองณจุดๆนี้ก็ นะก็ขอความยุติธรรมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบไม่เห็นด้วยนะครับกับแบบไอ้เรื่องของการ nerf patch อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ ก็ต้องไปบอก พี เอ กันเองนะครับซึ่งไอ้จุดนี้ผมก็แค่แบบจะมาแจ้งข่าวให้รู้กันนะครับว่าเฮ้ย บางทีมันมันมีหลายอาชีพนะครับที่สมควรจะโดน nerf แบบอันนี้จากความเห็นของผมเลยนะคือ อ่าส่วนของ Guardian นะครับแล้วก็อ่า Archer นั่นเองคือมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense มากเลยเว้ย อ่าไอ Archer อ่ะเป็นธนูแต่ว่ามีบล็อกหน้าแปดอันนะครับเปรียบเทียบกับ Ranger ที่มีบล็อกหน้าสองอัน แล้ว Ranger เนี่ยเวลาบล็อกหน้าเนี่ยเขาขาตายแต่ว่า Ranger เวลาไอแต่ว่า Archer เวลาบล็อกหน้าเนี่ยแม่งดิ้นได้เว้ยคือมันไปไหนก็ได้นะครับ คือเปรียบเทียบกันแล้วก็ Guardian คือมึงบล็อกหน้าแล้ววิ่งได้ด้วยแถมมี iframe ด้วยแต่ Ranger มี iframe แค่ครั้งเดียวนะครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับเปรียบเทียบกันดู ความสมดุลอยู่ที่ไหน พี เอ ไปเลยครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับมาด่า พี เอ แค่นี้แหละคือผมด่าเขาทุกคลิปเลยเขาคงจะเกลียดผมน่าดูนะครับบ๊ายบาย